จบครับน่งครับนโอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ผมถ่ายไปหมดแล้ววิวนี้เดี๋ยวรอออกไปข้างนอกเปลี่ยนวิวพอดีแบตเหลืออยู่สัก20่รูปได้แต่มีกล้องนี้อีก ตอนนี้ก็เพิ um ่งเปลี um ่ยนเมมโมรี่ด้วยแต่ก็เพิ่งเปลี่ยนก่อนก่อนมาเติมประสาทอ่าก็ไม่ร้องเพลงเลย้องเพลงเปลี่ยนไปเฮ้ยนี่แต่ว่าจริงวิวนี้ก็ดีนะเนี่ยหันมาเนี่ยเนี่ยเอาไปเีลยว Ồ, oh, này chạy qua 1, 2 À, 3 okay, con <laughs>